สวัสดีครับจาก LEGO BIKE Channel นะครับ วันนี้ก็ สภาวะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดเนาะ 19 กำลังระบาด ก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะฮะแล้วก็ อย่าเอาตัวไปเข้าไปที่ชุมชนที่เสี่ยงเนาะช่วงนี้ เป็นห่วงเป็นใยกันครับ ก็เลยอยากจะให้เขาเรียกว่าอยู่ที่บ้าน แต่การอยู่ที่บ้านก็ อยากให้ออกกำลังกายหรือบางคนบางท่านที่อยากออกกำลังกายเนี่ยจะทำยังไง ซึ่งวันนี้เราก็มีตัวสินค้ามาแนะนำมาเสนอคือเป็นตัว เทรนเนอร์ครับ มาด้วยกันทั้งหมด2แบบ2สไตล์ซึ่งเทรนเนอร์ตัวนี้ทำให้สามารถ ปั่นออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ด้วยเรียกได้ว่าทั้ง ได้ออกกำลังกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าลดความเสี่ยงในการไป ออกไปข้างนอกเพื่อรับเชื้อหรือติดเชื้อนะครับผม เรามาดูกับเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยครับเป็นตัวเทรนเนอร์จับดุมครับ เป็น S-FIGHT รุ่น F09 นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ครับ จะสังเกตได้ว่า วัสดุของเจ้าตัวนี้จะเป็นหุ้มด้วยโฟมมาแน่นหนาอย่างดีนะครับตัวนี้ นี่ครับผม ด้านในนะครับก็จะมี คู่มือการประกอบให้นะครับ ก็ถือว่า เป็นภาษาอังกฤษด้วย ไม่ยากครับขั้นตอนไม่เยอะ เพราะโดยรวมนี้ตัวนี้มาประกอบมา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วใส่นิดเดียวก็น่าจะโอเค แล้วก็ นี่ครับตัวเทรนเนอร์ นะครับ แล้วก็จะมีตัว เรียกว่าตัว roller นะครับ ติดมา แล้วก็ ชุดอุปกรณ์นี้เขาจะมีมาให้เลยนะฮะไม่ต้องไปหาทั้งตัวประแจทั้งตัวหกเหลี่ยม แกนปลด ถาดรองนะครับ แล้วก็มีตัวชุดสำรองมาให้ด้วย เดี๋ยวนี้เราจะมาประกอบกัน ให้ดูครับง่ายๆสำหรับท่านใดที่ สนใจแล้วก็เอาตัวคู่มือนี้ไปลองประกอบดูนะครับ นะฮะ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับผม ครบครันเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็ วิธีใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ เอา ด้านนี้หงายขึ้นให้ ตัวเขาเรียกว่าตัว roller เนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ ตัวนี้สังเกตมันจะมีรูน็อตยึดอยู่ แล้วก็เจ้าแกนปลดตัวนี้นะครับ คลายน็อตมันออก ให้มันมีน็อตกับ แหวนลูกปืนหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็แยงเข้าไปจากฝั่งนี้ แล้วก็เอาแหวนตัวนี้ใส่เข้าไป ขัน ก็จะใช้ประแจที่เขาแถมมาให้นะฮะ ทั้งตัวนี้กับตัวหกเหลี่ยม ฝั่งนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมแล้วก็ยึดไว้ นะครับแล้วก็ใช้ประแจเนี่ยขัน เครื่องมือให้มาครบกันนะครับไม่ต้องลำบากไปหานะฮะสามารถประกอบใช้ได้เลย ก็ขึงพอให้มันตึงๆมือครับนี่ได้แล้ว แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองแกน นี่ฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้มันรับเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งความสูง เพื่อรองรับตัวล้อนะครับเจ้าเทรนเนอร์ F09 ตัวนี้รองรับ ล้อได้ตั้งแต่ 26 26 นิ้ว 27.5 นิ้ว 29 นิ้วแล้วก็เป็นเสือหมอบ 700C นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งความหนืด แล้วตัวนี้ นะครับเป็นตัวปรับหนืด8ระดับ แต่ปรับหนืดในที่นี้ ไม่ใช่ปรับหนืดที่ทำให้ลูกกลิ้งมันหนืดนะครับ ปรับหนืดในที่นี้คือหมายถึงว่าเวลาเราเพราะว่ามันเป็นจักรยานใส่ใช่ไหม จะใช้การปรับเกียร์เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าตั้งหน่วงของตัวรถกับรอบขาให้มันสัมพันธ์กัน ซึ่งตัวนี้จะทำให้เขาเรียกว่าแกนหมุนเนี้ยหยุดเร็วขึ้น จะเป็นหน่วงตัวนี้นะครับ ซึ่งแค่นี้ก็ เสร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วก็ ตัวนี้ครับแกนปลดที่แถมให้มาคือเราไม่ได้เอาแกนปลดที่อยู่กับรถเนี่ย ไปใส่ให้มันเป็นรอยนะฮะใช้ตัวนี้แทนได้นะครับเป็นแกนปลดที่เขาให้มานะครับ ใส่แล้วก็ดันล็อกเข้ามานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับล็อกนะครับให้มันเข้าล็อก นี่นะครับตัวนี้ไม่ได้มีเพราะว่าเป็นเทรนเนอร์ประกอบง่ายแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วเข้าแกนแล้วก็ล็อกปุ๊บ แล้วก็หน่วงตัวนี้เพิ่มนิดนึงให้มันแน่นนะครับให้มันโยก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นฐานรองล้อหน้า เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ หลังจากเลิกใช้งานนะครับก็ แกนปลดตัวนี้ก็ให้ติดอยู่อย่างนี้เลยก็ได้ครับ เวลาถอดเปลี่ยนแล้ว ก็ แค่นี้ครับ เก็บสายอะไรให้เรียบร้อย
น้ำหนัก
น้ำหนักของเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวลองชั่งให้ดูนะครับว่าอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย
7.2
7.2 กิโลครับตัวนี้ครับเทรนเนอร์ แล้วก็วัสดุที่ให้มานะครับสังเกตจาก เหล็กที่ให้มานี่ค่อนข้างจะหนาเลยนะครับตัวนี้ แข็งแรงครับถือว่าทนทานเลย รอยเชื่อมรอยอะไรครับทำมาดีอยู่ ลองดูครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เทรนเนอร์จับดุม F09 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วยคลิปตัวเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้งนะฮะเดี๋ยว เราติดตามชมครับตัวนี้ สวัสดีครับ เรามาต่อกันอีกตัวหนึงเนาะกับเทรนเนอร์ครับตัวนี้เป็นเทรนเนอร์3ลูกกลิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น S-FIGHT 033 ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับมีสีแดงลูกกลิ้งสีแดงแล้วก็เป็นลูกกลิ้งสีดำ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อวัสดุกันก่อน ตัว roller นะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แข็งแรงครับทนทาน แล้วก็ลูกปืนที่ให้มานี่ก็ถือว่า ลื่นใช้ได้นะครับตัวนี้ ใช้ได้เลยตัวนี้ ตัวสายอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ แป้นเหยียบตัวนี้สำคัญมากเลยนะฮะ แล้วก็ นี่มีสายสำรองมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็วิธีประกอบครับเป็น คู่มือภาษาอังกฤษ ง่ายในการใช้งานครับ ซึ่งมาดูกันว่าเจ้า F033 เนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตัวนี้มีประแจมาให้ด้วย ประกอบง่ายครับ ตอนแรกตัวนี้ สามลูกกลิ้งตัวนี้รองรับขนาดวงล้อนะครับ ตั้งแต่ 20 นิ้ว ขึ้นไปนะฮะ 20 นิ้ว 26 27.5 29 หรือแม้จะเป็น 700C ก็สามารถ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ วัสดุแข็งแรงครับ ทนทานแล้วก็แน่นหนาดี แนะนิดนึงทริคเวลาใส่สายนะครับ มันจะมีให้ใส่สองฝั่งนะฮะฝั่งนี้เนี่ยจะมีน็อตบังคับอยู่ให้ใช้สายมาใส่ในฝั่งนี้นะครับ เพื่อเวลาใส่สายเนี่ยน็อตมันจะไม่ถูกับ ตัวน็อต ทีนี้แล้วก็เวลาตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขันให้แน่น ซึ่งเวลาตั้งล้อเนี่ยตั้งยังไง ให้เอาล้อหลังมาใส่วางไว้ แล้วก็แรงตัวล้อหน้านะครับ ตัวแกนปลดให้ตรงกับตัว roller เนี่ยเดี๋ยว จะมีสาธิตให้ดูช่วงท้ายคลิปว่า ตั้งยังไงแล้วก็สำหรับมือใหม่คนที่อยากใช้เนี่ย จะทำยังไงนะครับ แล้วก็มีหลายคนถามเข้ามาว่าเจ้าสามลูกกลิ้งเนี่ย กับตัวจิกดุม อันแรกที่เราทำไปเนาะอันไหนเนี่ยน่าใช้กว่า ก็คือถ้ามือใหม่เนี่ย ตัวจิกดุมก็จะเป็นอะไรที่ง่าย คือไม่ต้องเสี่ยงกลัวล้มมากแต่สามลูกกลิ้งนี้ ถ้าลองได้ train หรือได้หัดสักพักหนึ่งผมว่าก็ปั่นได้เหมือนกันครับ แถมตัวนี้จะเขาเรียกว่าออกกำลังกายได้เขาเรียก เหนื่อยกว่าเพราะว่ามันต้องเลี้ยงความเร็วตลอดเวลานะฮะอันนี้ ลำบากนิดนึงแต่ถ้าทำได้ก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ วิธีการครับตั้งพอได้ระยะ ที่เราต้องการแล้วนะครับแล้วก็ขันสองตัวนี้ให้แน่น นี่ครับผม แล้วก็นี่ครับตัวฐานนี้สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ใช้งานจนชำนาญแล้วก็ จำเป็นในการขึ้นลงนะฮะ ติดตั้งนะครับ แต่ทางฝั่งนี้ก็ได้ให้ต้องเห็นเนี่ย ตรงนี้มันจะมีบาร์อยู่
ไม่เอาทางนี้ไป
เห็นไหมฮะ
ถ้าเอาทางนี้ไปนะ
นี่ครับ แล้วก็ balance น็อตสองตัวนี้นะฮะ
แต่นี่ผมว่า แบบไม่ขึ้นหน้าพี่เลย
ส่วนวิธีขั้นตอนการใส่ก็คือ
เพราะพี่
นี่ครับ
แนะนำเลยอ่ะ พี่ต้อง
ขันตัวน็อตเข้าไปก่อน
น้ำมันหมดแต่มันก็มาแล้วเด็กมันเป็นเด็กอ่ะ
ตัวนี้ขันให้สุดเลยนะครับ
แต่ว่าจะมาพอมันมาเนี่ยมันก็มาช่วยกัน ดูอยู่ แต่มาช่วยแป๊บเดียวมันจะ
แล้วก็ ใส่หมุนตัวนี้เข้าไปนะฮะ คือตัวนี้กับตัวพื้นฐานเนี่ยมันต้องให้ขนานกัน
ถ้าพี่ไป
ซึ่งเราจะใส่ให้มันสูงขึ้นกว่าปกตินิดนึงเพื่อให้จะ balance ได้ง่ายนะครับ ในการติดตั้งไม่ยากครับ
บ่อยแล้วช่วงหลังไปที่
แล้วก็วางเลยปึ๊บ
กินเลย
นะ
กินเลย
แล้วก็ลองขยับดู เนี่ยตัวฐานก็ไม่โยกแล้วแล้วก็ตามด้วยประแจ
กินเลย
อีกทีหนึ่ง ขันให้แน่นนะครับ
แสดงว่ากินเลยจริงนะ ถ้ากินใน ต้นเลยแล้วผมไม่แพ้
ตัวนี้แล้วก็ขันน็อตขึ้นมานะฮะให้มันตัวล็อกไว้
กินเลยนะ
ให้เกลียวมันสวนกันนะครับ
เออ
ปรับง่ายๆครับไม่ถึง 5 นาทีเสร็จแล้วพร้อมปั่นได้เลยตอนนี้ แล้วก็มาดูน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ อีกหนึ่งขั้นตอนการพับเก็บก็ง่ายครับตัวนี้ไม่กินเนื้อที่
พื้นฐานตามนี้
ก็เรียบร้อยแล้วนะ
พวก
น้ำหนัก ของเจ้าตัวนี้
ที่พอดี ปุ๊บถ้าไขนั่นได้แล้วปุ๊บมันก็ต้องเลื่อนด้วยแล้วก็จะต้องไม่โผล่ด้วยข้อเสียของเรื่องนี้คือการล้างแบบพวกโลจีแล้วบางเจ้าถ้าใช้เลยปุ๊บไข่มันไม่ได้สูงมาเลยบ่อย ไม่กล้าไข่แน่นอนไข่แน่นมันเตะแน่ ตัวนี้ต้อง
ได้ไหม
ลองดูไปเรื่อยๆ
ก็ถือว่าน้ำหนักพอดีครับไม่ได้หนักมากจนเกินไป
ก็ต้องเลื่อนด้วย
คุณผู้หญิงหรือว่าใครอยู่บ้านก็สามารถ ยกพับเก็บใส่ตู้ใต้ตู้ซ้อนได้ครับง่ายๆ เดี๋ยว ท้ายคลิปจะมี วิธีการสำหรับมือใหม่นะฮะในการปั่นเจ้าเทรนเนอร์3 ลูกกลิ้งตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราชมกันครับ
สวัสดีครับจาก LEGO Bike Channel นะครับวันนี้จะพามาฝึกปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้งซึ่งก็ประจวบเหมาะกับภาวะโควิดที่บ้านเราตอนนี้กำลัง ต่อสู้ปัญหากันอยู่คราวนี้ตัวเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้งวันนี้ที่ผมจะมาสาธิตมันเป็นตัวรุ่นใหม่ของตัว S-FIGHT ที่ทำออกมาแล้วก็ผมจะมาแนะนำขั้นตอนของการฝึกแล้วก็หัดฝึกหัดปั่นบนเทรนเนอร์ตัวเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้งกันเบื้องต้นอย่างแรกเซตตัวรถเราก่อนก็คือตัวปรับตัวเบาะความสูงของหลักอานน่ะให้ต่ำลงกว่าปกติเพื่อที่เกิดเคสเสียจังหวะหรือผิดพลาดยังไงเราจะ control รถได้หนึ่งนะครับคือปรับเบาะ2ตัวจานหน้าให้ปรับไว้ที่ตำแหน่งใบเล็กพร้อมกับเฟืองหลังในตำแหน่งที่เป็นเกียร์เบาก็จะประมาณค่อนๆเกียร์ด้านบนนิดนึง คราวนี้เดี๋ยวมาลองฝึกปั่นกันดูขั้นตอนตัวเทรนเนอร์3ลูกกลิ้ง เราจะในช่วงที่เราฝึกปั่นใหม่กับเขาเนี่ยอย่างแรกก็ต้องหาจุดตัว safe ในการพยุงตัวเราก็อาศัยกำแพงก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น rack ที่แขวนจักรยานก็โอเค rack ที่เป็นรั้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน รองเท้าตัวรองเท้าแนะนำว่าอย่าเพิ่งฝึกปั่นโดยการใช้ cleat ค่อนข้างจะอันตรายกับการฝึกใหม่ก็ฝึกจากตัว รองเท้าผ้าใบก่อน ถึงจะเป็นบันไดคลิปที่ติดตั้งอยู่ก็ใช้รองเท้าผ้าใบฝึกปั่นก่อนก็ได้ครับ ส่วนการตั้งเทรนเนอร์ การตั้งเทรนเนอร์ของตัว3ลูกกลิ้งก็คือในตัวรุ่นใหม่ของตัว S-FIGHT มันจะปรับระดับได้เยอะคือ support ในจักรยานในหลายรุ่นแต่จากการตั้งรถเสร็จแล้วให้ center ของตัว ล้อหน้าตัวตรงแกนดุมตรงกับตัวแกนของหลอด ตัวลูกกลิ้งด้านหน้าให้ขนานกันให้อยู่ในแนวเดียวกันก็ใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวมาลองฝึกปั่นดู การปรับเบาะก็จะประมาณนี้ครับก็คือให้เราสามารถ control ตัวจักรยานได้ในจังหวะที่เราเสียตำแหน่งไป ก็ยังจะประคองตัวจักรยานอยู่แล้วก็จะใช้ตัวกำแพงเป็นตัวช่วยในการพยุงปั่นในการฝึกปั่นใหม่ แรกก็ตีรอบออกไปธรรมดาครับ ปั่นแล้วก็ฝึก balance จับ feel ความสัมพันธ์ของตัวจักรยานกับลูกกลิ้งดูสักพักหนึ่ง แรกๆมันจะมีสะบัดไปสายไปสายมา ก็สร้างความ คุ้นเคยกับเจ้าตัวลูกกลิ้งสักพักหนึ่งครับถ้าเป็นมือใหม่เลยหรือถ้าใครพอได้แล้วก็ ทิ้งจากตัวกำแพงมาเลยผมไม่ได้ปั่นมาหลายปีมันจะยัง เก่งๆอยู่ ครับจะประมาณ feel ประมาณนี้โอเค ก็ เราก็จะฝึกปั่นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับหารอบเกียร์ที่มันสัมพันธ์กับรอบขาของเรา ผมจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ไม่ได้ปั่นนาน จะประมาณนี้ครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักมันจะสร้าง ความคุ้นเคยกับตัว จังหวะของ3ลูกกลิ้งได้ แล้วก็ ตัวปรับเบาะเราก็จะ control รถได้ประมาณนี้ครับผม โอ้ยเหนื่อย เรียบร้อย ลองดูครับลองไปฝึกกันดู